สวัสดีค่ะ พามาดูต้นดอกไม้จ้ะ ต้นโคลเวอร์จ้ะ จะมีขายช่วงคริสต์มาสถึงหลังปีใหม่จ้ะ คนเยอรมันเขาจะนิยมซื้อมา มาวางโต๊ะจัดโต๊ะช่วงปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เป็นต้นไม้นำโชคจ้ะ คล้ายๆกับผักแว่นบ้านเรา เนาะ มีสี่สี่ใบจ้ะ กินได้จ้ะ เป็นผักได้จ้ะ ทำสลัดได้เนาะ มีหลายสีอยู่แต่ว่า ช่วง ช่วงเนี้ยฉันเห็นมีแต่แบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมีขาย เอ่อ ที่ไหนมั่งสีอื่นเนาะ สีเขียวอ่ะเหมือนผักแว่นบ้านเราอ่ะเนาะจ้ะ ถ้าเลิก เลิกเอาวางโต๊ะเราก็ไปปลูกใส่กระถางปลูกได้จ้ะ จะได้เห็นดอกเนาะ เอาทำสลัดได้จ้ะ เนี่ย คนเยอรมันเขาก็จะเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้นำโชคเนาะ ช่วงปีใหม่เขาก็จะซื้อมาวางโต๊ะเขาแล้วก็มี เอ่อ ตุ๊กตาเขาเรียกตุ๊กตานำโชคจ้ะเนาะ โบจะเป็นใบ ใบโคลเวอร์เนาะ <laughs> ถือเห็ด ถือบันไดจ้ะ เขาเป็นเอ่อ คนทำความสะอาด เตาผิงเนาะ <laughs> เวลาเขามาบ้านเราเราก็ต้องว่าเขานำโชคมาให้เราเนาะ แต่ฉันว่าพอเขามาฉัน เขากลับฉันรีบถูบ้านจ้ะ เพราะว่า เขามาทำความสะอาดเตาผิงแล้ว เขาเดินมามันก็จะดำน่ะเนาะ พื้นบ้านดำอะไรแบบเนี้ย แต่คนเยอรมันบอกว่า ถ้าเขามาก็คือเขานำโชคมาให้เราอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็เลย เอาตุ๊กตามาติดกับต้นโคลเวอร์เนาะ ข้อมูลก็ไม่ ได้หาจ้ะ ไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรเนาะ แต่เอามาให้ชมจ้ะ เนี่ยจ้ะ ต้นไม้นำโชค เดี๋ยวฉันจะเขียนชื่อ ภาษา อังกฤษภาษาเยอรมันให้จ้ะ แต่ว่าภาษาไทยไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไปค้นคว้าหากันเองจ้ะ นี่ต้นใบใหญ่เห็นไหม นี่ใบใหญ่อยู่ตรงกลางดู โอ้ใบใหญ่มาก <laughs> เนาะ ฉันเอาไปวาง ให้แดดส่องมันพอมันบานสักหน่อยจ้ะ เมื่อเมื่อคืนว่าจะทำคลิปแต่หรอ มันไม่บาน มันไม่บานออกเนาะใบมันเนาะ เพราะว่าอากาศไม่ดีจ้ะ มันมืดทุกวัน มันเพิ่งมีแดดวันนี้ตั้งแต่มาน่ะ มืดตลอดจ้ะ เนาะ โอเคจ้ะ เอามาให้ดูต้นไม้นำโชคเนาะจ้ะเนาะ ต้นโคลเวอร์จ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะมาชมด้วยกัน สวัสดีจ้า